สวัสดีนะคะ พี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทย วันนี้ก็ ยายจะมาเล่าถึง วันครบรอบแต่งงานยายไทยไทยกับคุณตานะคะ พี่น้อง ก็ได้มาใช้ชีวิต กับคุณตา ซึ่งมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะ ก็ใช้ชีวิตแต่งงานตามประเพณีนะคะ ของยายไทยไทย แล้วก็ได้มาอยู่ในมุมของที่ นายอำเภอที่ทำการจดทะเบียนสมรสให้ยายไทยไทยนะคะ เสร็จแล้ว ก็มีเพื่อนฝูง เพื่อนพ้องที่ทำงานนะคะ พี่น้อง แล้วก็มีช่อดอกไม้เล็กๆ เมื่อ สิบแปด ปีก่อนนะพี่น้องนะ ค่ะ มีเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาว ก็เป็นเพื่อนที่ทำงานหมดเลยนะคะ พี่น้อง ในอำเภอกล่าว สุนทรพจน์นะคะ และคุณตาก็มีแหวน กำลังจะสวมแหวนให้ยายไทยๆนะคะ จากสาวบ้านนอกคนหนึ่งนะคะ ที่ยืนผัดกับข้าวอยู่พี่น้อง คุณตาก็ได้นำมาชุบเลี้ยง นะคะ ให้ยายไทยๆได้มีวันนี้ มีเพื่อนที่ทำงาน นี่ยายไทยๆกำลังจดทะเบียนสมรสนะคะ คุณตาก็ต้องเซ็น คือให้ถูกต้องตามกฎหมาย นายอำเภอให้ทะเบียนสมรสนะคะ เสร็จแล้วประเพณีบ้านของคุณตานะคะ นี่คืออำเภอที่บ้านยายเนี่ยแหละ ที่หน้าอำเภอ นะคะ ก็ออกมาหน้าอำเภอ แล้วก็มาถ่ายรูป เสร็จแล้วก็มีการโยนข้าวสารนะคะ พี่น้อง ก็เนี่ยค่ะ ถ่ายแบบง่ายๆ ก็มีเพื่อนสมัยนั้นเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็เพื่อนโยนข้าวสารเพื่อ ความหนักแน่น หรืออะไรก็ไม่ทราบนะคะ พี่น้อง ยายไทยๆก็ แต่งแบบเรียบง่าย ไม่ได้ลงทุนนะคะ พี่น้องไม่ได้ทำอะไรมากมาย แล้วก็ทำกับข้าวแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ พี่น้อง ยายไทยๆก็มีเค้กก้อนหนึ่ง ซึ่งคุณตาเขาก็ทำให้ นะคะ สมัยนั้น เนี่ยค่ะ แล้วก็ป้อนเค้กให้คุณตา เปิดมานะคะ ตัดเค้กด้วยกันนะคะ ตามที่คุณตาต้องการนะคะ คุณตาเป็นคนจัดให้ นี่คุณตาก็ ป้อนขนมเค้กยายไทยๆยายก็ป้อนกลับนะคะ แล้วก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะพี่น้อง แล้วก็มีเพื่อนที่ทำงานมาร่วมนะคะ ยายจะเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ พี่น้องง่ายๆนะคะ มีเพื่อนพ้องที่ทำงาน มาให้กำลังใจเยอะแยะนะคะ พี่น้อง ถึงจะไม่หรูหราแต่ก็อยู่กันอย่างมีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดิ้นรนต่อสู้กันมา แทบจะอดมื้อกินมื้อนะคะ พี่น้องนะ ก็ต้องทนนะคะ ยายก็ทนนะคะ แล้ววันหนึ่งก็มาถึงวันนี้นะคะ อยู่อย่างพอเพียงสองคนเนาะ เป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะ เสร็จแล้วอาหารการกินยายก็เลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ พี่น้อง ก็จะมีผัดพะแนงนะคะ อาหารไทยเลยค่ะ พี่น้องยายเลี้ยงแบบอาหารไทยเลยค่ะ ยายทำไว้เนาะ นี่นะคะ เป็นอาหารไทย มีพะแนง มีต้มข่าไก่ มีพะแนงไก่ผัดข้าวผัดกุ้งนะคะ ขนมปังหน้าหมู ผัดผักรวม แล้วก็สลัดให้ฝรั่งนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่เนาะ อีกมุมหนึ่งของชีวิตยายไทยๆนะคะ พี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้เดินเข้าห้องไปหานายอำเภอ โอ้ยใจสั่นวิบวิบวับวับตอนนั้นนะพี่น้องพูดก็ไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นนะคะ แต่ด้วยความเมตตาสงสารท่านนะท่านนายอำเภอเนาะพี่น้องเนาะ ท่านก็ให้ความช่วยเหลือนะคะ เป็นอย่างดี ปกติสมัยก่อนนะพี่น้องเขาต้องการคนแปลด้วยนะคะ แปลนะคะ ให้แปล ให้แปลแต่ยายอะไม่มีค่ะ เพราะยังมาใหม่ๆอยู่เนาะนะคะ ก็จะเป็นการสวมแหวน คุณตาสวมให้ก่อนนะคะ ก็ต่อสู้มาจนถึงทุกวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ จนมาถึงบั้นปลายชีวิตทุกวันนี้ก็แก่แล้วเนาะพี่น้องเนาะทำครบรอบแต่ก็ทำให้คุณตาเขานะคะ นี่ยายก็สวมแหวน คุณตาสวมให้ก่อน แล้วยายก็มาสวมให้คุณตาเสร็จแล้วก็ทำตามประเพณีเขาก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ยายก็บอกเล่าเก้าสิบนะคะ ว่าชีวิตยายไทยๆมาถึงวันนี้ สมัยนั้นคุณตายังอ้อๆอยู่นะพี่น้อง โอ้ยยังเป็นหนุ่มแน่นนะคะ โอเคนะคะ พี่น้องยายก็จะขอเล่าชีวิตนิดๆน้อยๆนะคะ ช่วงแต่งงาน ยายก็จะขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะคะ ขอพี่น้อง ขอให้พี่น้องมีความสุขกันทุกคนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ เล็กๆน้อยๆกับยายไทยๆนะคะ ในวันที่ยายไทยๆครบรอบแต่งงาน แล้วนะคะ ขอบพระคุณค่ะทุกการติดตาม รักก็กด ไม่รักก็กดนะคะ ขอบพระคุณค่ะ อยู่ดีมีแฮงเน้อพี่น้องจ๋าขอบพระคุณค่ะ อายุวัณโณสุขังพลังนะคะ